มาค่ะมากินส้มตำร้านลับในเมืองปัวค่ะ ที่ไม่มีใครเคยมาถูกค่ะ เอาเมนู
ร้านแอบแซบนะครับ by ทรายสีเพลิงนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันเลยครับ
เซ็กซี่มากเลยค่ะ
มีทั้งตามสั่งนะครับ ยำรสเด็ดครับ
ที่อยู่ข้างล่าง ที่เขา
ของปู